ท้องโตขนาดนี้ลูกแฝดสามแน่นอน อ๋อแม่ แม่เป็นไรอะอ๋อแพ้ท้องเหรอแม่แพ้ท้อง สวัสดีทุกคนเลยนะคะตอนนี้เราก็อยู่ในแมป Twilight Daycare หลังจากที่พี่นิวเนี่ยไม่ได้เข้ามาเล่นโอ้โหนานมากอะเกือบปีอะตอนนี้รู้สึกว่ามันมีการอัปเดตไปกันใหญ่แล้วนะคะเนี่ยมันมีอะไรมากมายเยอะแยะมากๆจะเห็นว่าในแมปนี้เนี่ยมันจะให้เราเลือกบทบาทใช่ปะจะเป็นเด็กหรือว่าจะเป็นผู้ใหญ่แต่ว่าในส่วนของเด็กเนี่ยมันก็จะมีเด็กทารกเด็กวัยต่อแตะแต่ที่เพิ่มมาใหม่ล่าสุดคือเด็กที่อยู่ในครรภ์น่ะหรือว่าอยู่ในท้องทุกคนเราเป็นเด็กที่อยู่ในท้องหรือว่าเด็กที่ยังไม่เกิดอ่ะเอาแหละงั้นเดี๋ยวเราจะมาเลือกบทบาทเป็น in belly ละกันนะคะหรือว่าเลือกเป็นเด็กที่อยู่ในท้องไปดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงโดยการเล่นเลยอ่ะพอเรากดเข้ามาแล้วจะเห็นว่านี่อันนี้คือตัวเรานะนี่คือทารกนั่นคือตัวเราแล้วก็มีนกกระสาน่าจะเป็นนกกระสานะคะนี่เอาปากคาบเราไว้อยู่นั่นแปลว่าแสดงว่านกกระสาเนี่ยกำลังคาบเราไปเกิดแล้วคราวนี้มันก็จะมีตัวเลือกให้เราว่าเราจะให้ใครมาเป็นแม่เราแต่ว่าตอนนี้มีตัวเลือกแค่2คนนะคือผู้เล่นที่อยู่ในเซิร์ฟนี้งั้นเดี๋ยวเราลองเลือกคนแรกดิดูซิว่าเขาจะปฏิเสธไหมเฮ้ยเขาเลือกเรา ใช่ไหมนี่ไง แม่เราเอาอ้าวแม่เอาแม่ทิ้งเราซะแล้วอะ เมื่อกี้ผู้หญิงคนนั้นกดเลือกเราก็จริงนะแต่ปรากฏว่าเขากดยกเลิกไปแล้วมาดูหน้าเราใกล้ๆนะอันนี้คือหน้าเรานะดูเหมือนกับว่าอะไรเนี่ย เฮ้ย เอ้ยมีแล้วมีคนที่แบบว่ารับเลี้ยงเราแล้วทุกคนนะแล้วคราวนี้เราอ่ะก็อยู่ในท้องของผู้หญิงคนนี้เหมือนกับผู้หญิงคนนี้กำลังตั้งท้องเราอ่ะ แล้วแม่เขาก็แบบมาชงน้ำดื่มนะชงน้ำชงนมปะอ๋อชงนมจะบอกว่าสุดยอดมากอ่ะกับการอัปเดตใหม่นะคะ นี่มันจะเขียนว่าชื่อเราเนี่ยชื่อพี่นิวนะคะ in belly แปลว่าพี่นิวเนี่ยอยู่ในท้องนะคะ <laughs> อยู่ในท้องของผู้หญิงคนนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าแม่เราจะพาเราไปไหนบ้างอันนี้คือแบบว่ามันมีให้เราเตะท้องแม่ด้วยนะลองเตะท้องแม่ดินี่ไงเดี๋ยวนะแม่ขับมอเตอร์ไซค์อยู่ <laughs> กำลังจะเตะท้องแม่เลยแม่ขับมอเตอร์ไซค์อยู่โอ้เดี๋ยวนะแม่แม่ท้องอยู่แม่ขับมอเตอร์ไซค์เข้ามาในคอกม้าเหรอจ๊ะขนาดแม่ท้องอ่ะแม่ยังขับมอเตอร์ไซค์ได้เลยอ่ะแล้วแม่ก็ไปคุยกับเพื่อนบ้านนะในขณะที่เพื่อนแม่นี่คือคลอดลูกเรียบร้อยแล้วนะอ้าวแม่โอ้เราคิดว่าคนนั้นจะเป็นแม่เราแต่เขาทิ้งเราไปแล้วอุ้ยจะบอกว่านกกระสานี่คือบินได้ด้วยทุกคน <laughs> บินได้ด้วยอ่ะใครจะมาเป็นแม่ของเด็กคนนี้มีไหมเนี่ยไม่มีเลยเหรองั้นเราก็ทำการกดหาใหม่กันแล้วกันนะโอ้โห ครั้งนี้คือแบบว่ามีคนที่จะมาเป็นแม่เราเยอะมากเอ๊ะแต่ว่าเดี๋ยวนะมีคนกดขอใครเอ้ย ผู้หญิงคนนี้กดขอ นี่ผู้หญิงคนนี้อยากเป็นแม่ของเรา และตอนนี้นะคะเราก็ย้ายมาอยู่ในท้องของผู้หญิงคนนี้แล้วอุ้ยดูสิ เธอให้ความรักเรามากเลยอะโอ้โห เธอมีการลูบท้องด้วยนะ ก็มาดูกันว่าแม่ของเราเนี่ยจะใช้ชีวิตยังไง ตอนที่เราอยู่ในท้องของแม่อ่ะมาดูกันนะอ้าวแม่ ทำไมแม่ไม่เลี้ยงเราให้ตลอดรอดฝั่งเหรอแม่ <laughs> รู้สึกว่าเราอยู่ในท้องแม่ได้แค่แป๊บเดียวเองอะหลายคนแล้วนะ จะมีแม่คนไหนไหมเนี่ยที่ยอมให้เราอยู่ในท้องเขานานๆอ่ะเบคอนก็มาจากผู้ชายด้วยลองกดขอไปนะ เฮ้ย เอ้ย <laughs> เนี่ย คนนี้ อุ๊ย มีร้องเพลงให้ลูกฟังด้วย เอ้า เอาโกรธลูกเหรอ อ๋อ เวลาท้องอารมณ์แปรปรวนไง อารมณ์แปรปรวนนะ คือจะบอกว่าตอนที่คนเราท้องเนี่ย อารมณ์ก็จะแปรปรวนหน่อยนะคะ คือตอนนี้เราอยู่ในท้องแม่นะอ่ะสมมติเราเตะท้องแม่นะ นี่เราเตะท้องแม่ แล้วแม่ก็ลูบท้อง อย่าเตะท้องดิลูก แม่เจ็บท้อง อ้าว เดี๋ยว พอเราเตะท้องแม่ปุ๊บ แม่ไม่เอาเราเลย <laughs> งั้นเรากดขอคนนี้ละกันนะ ทำไมไม่มีอวตารก็ไม่รู้ มา ฟึบ อ้าว เขาปฏิเสธนะทุกคนนะ เฮ้ย มีคนกดขอ เอ้ย เป็นผู้หญิงคนนี้ นี่ผู้หญิงคนนี้นะ เธอกดขอเราอะมาดูกันว่าผู้หญิงคนนี้จะให้เราอยู่ในท้องนานหรือไม่นะ เรากดอะไรเนี่ย กดหิวนะ นี่กดหิวเอาเป็นไอติมแล้วกันนะ คือตอนนี้เรากดหิวนะ ประมาณว่าแบบอยากกินของหวานอะไรแบบเนี้ย แม่ของเราเนี่ยก็จะรู้สึกหิวของหวานนั่นเองนะ แล้วแม่เราจะไปกินของหวานหรือเปล่าวะ หนูหิวของหวาน แม่ไปกินของหวานได้ไหมจ๊ะ ตอนนี้นะแม่เราก็ยืนงงในดง daycare นะ เดี๋ยว แม่จะไม่ไปกินของหวานจริงๆหรอจ๊ะ หนูหิวนะจ๊ะ แม่ไปกินไอติมได้ไหม ถ้าเกิดแม่ไปกินไอติมแล้วก็หนูจะได้คลอดไวๆไงจ๊ะ ส่วนอันต่อมาเป็นร้องเพลงนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้ากดจะเป็นยังไงอะมาดูกันนะ เหมือนกับว่าเราอยากให้แม่ร้องเพลงให้เราฟัง ซึ่งแม่ก็ร้องไหมเนี่ยรู้สึกว่าแม่ก็ไม่ได้ร้องเพลงให้เราฟังนะ แถมแม่ไปอุ้มเด็กคนอื่นมาอีก อ่ะแล้วดูเด็กคนนี้ก็ลันลาเหลือเกินอ่ะนี่แม่จะมีลูกกี่คนเนี่ย ในท้องก็มีคนนึงแล้วนะ โอ้โห เดี๋ยว <laughs> เป็นไง อุ้มชูดูฟักอย่างเดียว โอเคแล้วว่าแม่คนนี้ไม่พาเราไปไหนเลยขอกดออกแล้วกันนะแม่นะ เดี๋ยวเราไปหาแม่คนอื่นดีกว่า เรามีสิทธิ์เลือกว่าเราเนี่ยจะไปอยู่ในท้องของใคร เดี๋ยวขอตามหาแม่ก่อนนะ อุ๊ย โอ้โห แม่เต็มเลยอะเอ๊ะเดี๋ยวนะ แต่ว่าก็ชื่อเดียวกันหมดเลย อ่ะลองกดดูนะ ดูซิว่าเธอจะยอมรับไหม รับไหมจ๊ะ เอ้ยรับ นี่คือแม่ของเรา โอ้โห แม่เราหน้าตาสวยมาก โอ้โห ดูแต่งหน้าดิ มาดูกันนะว่าแม่ของเราคนนี้จะเลี้ยงดูเราอย่างดีไหมตอนที่เราอยู่ในท้อง เดี๋ยวเราลองกดหิวดิหิวน้ำแล้วกันนะ นี่หิวน้ำแบบนี้ ลูกหิวน้ำจ้ะแม่ ลูกหิวน้ำจ้า แม่หิวไหมจ๊ะแม่ต้องไปกินน้ำนะลูกถึงจะได้กินเพราะลูกอยู่ในท้องแม่จ้าลูกหิวน้ำจ้าแม่ไปกินน้ำหน่อยไหมจ๊ะอุ๊ยดูเหมือนกับว่าแม่เดินเข้ามาในห้องนี้ห้องนี้นี่คือเป็นห้องชงนมด้วยนะชงนมแม่ไปไหนอะแม่เดินเข้าห้องนั้นก็ถูกแล้วจ้ะแม่นั่นแหละแม่ไปชงนมหรือชงน้ำอะไรก็ได้นะแม่รู้ตัวปะเนี่ยว่าแม่ท้องอยู่อะแม่ยืนมองอะไรอะมีอะไรให้แม่มองเหรอเดี๋ยว <laughs> เหมือนกับว่าตอนนี้แม่เรานิ่งไปแล้วนะเดี๋ยวเราลองเตะท้องแม่ดูนะนี่เราเตะท้องแม่ลูกดิ้นลูกดิ้นแม่ลูบท้องจ้าลูกดิ้นลูกดิ้นแม่จะได้รู้ว่ามีเราอยู่ในท้องไงแล้วแม่เราก็นิ่งเงียบมากเลยเนี่ย <laughs> นี่แม่เรายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าเนี่ยแล้วแม่ก็ทิ้งเราไปแล้วโอ้โหบ้าแล้วเชียวเห็นแม่นิ่งขนาดนั้นงั้นต่อไปเราให้พ่อท้องก็ได้ <laughs> เจอเอ้ยเดี๋ยวนะมีคนกดขอมีคนกดขอใคร เป็นผู้หญิงคนนี้กดขอเราทำไมหน้าตาเหมือน devil ขนาดนี้มีเขี้ยวเลยแม่เราเป็นแดคูล่าปะเนี่ยจะบอกว่าโอ้โหท้องโตมากเลยอะ <laughs> พอแม่เราคนนี้ท้องเราคือท้องโตมากอะมาดูกันนะในระหว่างที่เราอยู่ในท้องแม่คนนี้ แม่จะพาเราไปไหนอะอ้าวแม่โอ้โหไม่มีใครที่เลี้ยงดูเราตลอดรอดฟังเลยนี่เธอน่ะเห็นว่าเธอยังไม่ท้องอะเอาลูกไปเลี้ยงไหมจ๊ะเนี่ยนกกระสาอุตส่าห์เอาลูกมาให้เอาลูกไปเลี้ยงไหมจ๊ะอ้าวปรากฏว่ายังไงเนี่ยนู่นเนี่ยเธอไปอุ้มเด็กแล้วฉันไม่อยากท้องฉันอยากมีลูกเลยอ๋อโอเคเธอไม่อยากท้องเนาะเธออยากมีลูกเลยสนใจมีลูกสักคนไหมจ๊ะนี่เธอสนใจมีลูกสักคนไหมจ๊ะเอาอีกสักคนไหมจ๊ะเห็นว่าตอนนี้ก็ท้องโตก็จริงแต่ว่าสามารถมีคนหนึ่งได้นะจ๊ะสนไหมจ๊ะนกกระสาอุตส่าห์เอามาให้แล้วกระสาหรือกระยางก็ไม่รู้เอาไหมจ๊ะเอาไหมจ๊ะ <laughs> จะบอกว่าเธอคนนี้เนี่ยดูเป็นแม่ที่แบบว่ารักลูกนะสนใจไหมจ๊ะนกกระสาอุตส่าห์เอาลูกมาให้เฮ้ยมีคนกดขอเฮ้ยปรากฏว่าเธอคนนี้ ยอมกดรับเราไปอยู่ในท้องแล้วนี่เป็นไงตอนแรกมีลูกแฝด2ตอนนี้กลายเป็นมีลูกแฝด3แล้วนะคะท้องโตขนาดนี้ลูกแฝด3แน่นอน อ๋อแม่ แม่เป็นไรอะอ๋อแพ้ท้องเหรอแม่แพ้ท้อง โอ้ยเดี๋ยว ทำไมแพ้ท้องน่ากลัวขนาดนั้นน่ะอ่ะเดี๋ยวเราแบบว่าลองเตะท้องแม่นะนี่อ่ะนี่แล้วแม่ก็จะลูบท้องเราแบบนี้เดี๋ยวเราขอให้แม่ร้องเพลงให้เราฟังดีกว่านะแม่จะร้องเพลงให้เราฟังไหมนะ เฮ้ยแล้วแม่ก็ร้องเพลงกล่อมเรา โอ้เพลงเหมือนเพลงแม่นาคอยู่นะเนี่ย <laughs> แล้วแม่ก็ให้ความรักกับเรานี่เป็นไงมีหัวใจขึ้นด้วยนะโอ้โหจะบอกว่าท้องโตมากอะ <laughs> ท้องโตอะไรขนาดนี้อ่ะแล้วถ้าเกิดเรากดป่วยนะมีป่วยด้วยนะคะมาดูกันว่าป่วยจะเป็นยังไงอ๋อป่วยก็จะขึ้นแบบว่าหน้าไปป่วยขึ้นมาแบบนี้นะไอ้ที่เมื่อกี้ที่แม่เราอ้วกหรือเปล่าอ่ะไม่แน่ใจนะนี่ไงก็จะเป็นอีโมจิไปป่วยมาแบบนี้ แล้วแม่เราก็ไปกินอะไรเนี่ยไปกินโค้ก อ๋อกินโค้กให้หายป่วยเหรออ๋อแล้วก็จะยิ้มอารมณ์ดีอ๋อแสดงว่าลูกในท้องคือเราเนี่ยชอบกินโค้กหรือเปล่านะแม่ร้องไห้ อ้าวอยู่ดีแม่ก็ร้องไห้อารมณ์ไปเอายิ้ม เอ้า แม่โอเคปะเนี่ยเดี๋ยวยิ้มเดี๋ยวร้องไห้ก็เข้าใจนะว่าคนท้องอารมณ์แปรปรวนนะ อ้าวตอนนี้โกรธแล้วตอนนี้โกรธแล้ว <laughs> เกิดเรากดแบบว่าหิวไอติมดูนะว่าแม่เราจะไปกินไอติมไหมมาดูกันนะดูกันนะว่าแม่เราจะไปกินไหมเฮ้ยไปนะ ไปด้วยความโกรธนะจะบอกว่าเธอผู้นี้นี่คือเข้าใจลูกในท้องเธออย่างดีเลยนะเนี่ยเฮ้ยเธอก็ไปกินไอติมอ่ะ โอเคเลยบอกเลยนะคะว่าแม่คนนี้คือแม่ที่แท้จริงของเรา <laughs> แล้วต่อไปถ้าเกิดเราอยากกินของคาวนะคะหรือว่าพวกอาหารแฮมเบอร์เกอร์อะไรแบบนี้ดูนะว่าแม่เราจะไปกินอะไรแม่จ๋าเดี๋ยวอ๋อมีแฮมเบอร์เกอร์โอเคตู้นี้มีแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยแล้วแม่เราก็ไปกินแฮมเบอร์เกอร์ทุกคนบอกเลยนะว่าแม่คนนี้คือเป็นแม่ที่รักลูกแล้วก็เอาใจใส่ลูกในท้องมากอะ่ะแล้วตอนนี้แม่เราก็ร้องไห้ไปเป็นที่เรียบร้อยนะอารมณ์แปรปรวนหน่อยๆนะจะบอกว่าการที่เราเล่นเป็นบทบาทอยู่ในท้องแม่เนี่ยน่าจะไม่มีวันคลอดนะคะน่าจะอยู่ในท้องแม่ตลอดอะไรแบบนี้ <laughs> จนกว่าเราจะเปลี่ยนบทบาทอะไรอย่างนี้นะทุกคนนะแต่เอาความจริงนะเราก็อยากอยู่ในท้องของแม่คนนี้ตลอดไปเพราะว่าแม่คนนี้เอาใจใส่แล้วก็ดูแลเราอย่างดีวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะจุ๊บๆอ่ะแล้วตอนนี้แม่เราก็อารมณ์ดีมากเลยนะแม่ใจเย็นแม่ท้องอยู่นะแม่ <laughs> แม่ท้องอยู่นะเดี๋ยวแม่เดี๋ยวคราวนี้เราก็อยากกินติมอ่ะแม่หนูอยากกินติมแม่กินติมแม่เอาแม่ไปอุ้มใครมาแล้วเนี่ยโอเคแล้วแม่เราก็ไปกดติมมาใช่ไหมแล้วก็เอาเด็กคนนี้ขี่หลังไปอีกแล้วแม่เราก็กินติมนะ เป็นไงนี่แม่เราใส่ใจเรามากเลย